กลับมาช่วงนี้ได้เวลาของสเก็ตข่าวแล้วนะคะ พบกับคุณศศินาค่ะ
สวัสดีค่ะสเก็ตข่าวแรกวันนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ สถานีตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ทำพิธีเปิดสนามยิงปืนทิพย์จันทร์เพื่อให้ข้าราชการตำรวจได้ใช้เป็นสนามฝึกซ้อมการใช้ปืน เชิญพลตำรวจโทเดชณรงค์สิทธิชันบัญชารักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่มาเป็นประธานค่ะช่วงแรกนั้นก็จะเป็นพิธีสงฆ์นิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีเพื่อความเป็นสิริมงคลแต่ว่าพิธีสงฆ์ยังไม่ทันจะเสร็จสิ้นเลยนะคะฝนตกลงมาแล้วค่ะ ถ้าฝนตกไม่หยุดแบบนี้ขั้นตอนต่อไปที่จะให้ประธานทำพิธีเปิดตรงโพเดียมกลางแจ้งด้านหน้าอาคารคงจะทำไม่ได้แน่นอนเลยค่ะ คุณสจีทิพย์จันทร์ประธานชมรมแม่บ้านตำรวจกาฬสินธุ์ถึงกับต้องจุดธูปบอกกล่าวเทวดาค่ะขอให้ฝนหยุดตกที แต่ว่าไม่เป็นผลนะคะตกหนักกว่าเดิมอีกเอาอย่างนี้ก็แล้วกันค่ะสุดท้ายตัดสินใจย้ายสถานที่ค่ะยกโพเดียมขึ้นมาบนอาคารช่วยกันคิดหาจุดที่จะวางนะคะจะได้ให้ประธานหันหน้าไปด้านไหนมุมนี้ก็แล้วกันค่ะและเมื่อจัดทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็เชิญประธานมากล่าวเปิดส่วนการกดปุ่มเปิดป้ายนั้นคงไม่ต้องทำแล้วล่ะค่ะ แหมจัดงานกลางแจ้งทีไรมักจะมีเหตุการณ์ให้ได้ลุ้นเสมอเลยนะคะส่วนสเก็ตข่าวต่อมาค่ะพาไปที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ เทศบาลเมืองศิลาจัดประเพณีทอดเทียนพรรษาจัดขบวนแห่ไปกันที่วัดท่าราชค่ะพอไปถึงวัดนะคะเข้าไปทำพิธีภายในโบสถ์โอ้โหภายในโบสถ์นั้นสวยงามแปลกตาค่ะแล้วก็ไม่เหมือนกับวัดทั่วๆไปเพราะว่าที่นี่นำวัตถุมงคลมาติดเรียงรายติดต่อกันนะคะไม่ว่าจะเป็นทรงกลมทรงเหลี่ยมแทนการวาดภาพหรือว่าการทาสีค่ะมีทั้งองค์เล็กองค์ใหญ่ตรงเสานี้ก็มีนะคะหลวงพ่อประทีปสัญญโมเจ้าอาวาสบอกว่าวัตถุมงคลเหล่านี้ในตลาดเช่าพระเครื่องนั้นมีจำนวนมากก็เลยเช่ามาในราคาองค์ละหนึ่งบาทเอามาติดตามผนังจะได้ดูแปลกใหม่จากวัดอื่นๆแถมยังเป็นสิริมงคลกับคนที่มาวัดเพราะว่าพระเครื่องเหล่านี้นั้นล้วนผ่านการปลุกเสกมาแล้วทั้งสิ้นมีจำนวนมากประมาณ สองแสน องค์ค่ะ เข้าวัดเจอพระรอบตัวแบบนี้ออกจากวัดก็อย่าลืมนึกถึงคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยนะคะและมาถึงสเก็ตข่าวส่งท้ายค่ะไปชมกันเลยสำหรับกิจกรรมที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีกับกิจกรรมช่อง เจ็ด เอช ดี Festival ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าชาวสุราษฎร์ธานีนั้นมาให้การต้อนรับกันมากมายค่ะมาเจอสแตนดี้ดารานักแสดงของช่องเจ็ดสีก็ต้องถ่ายภาพคู่ซะหน่อย คุณหนุ่มอนุวัฒน์เฟื่องทองแดงคุณจอยกันประภัสคุณบีกมลาศร่วมกันร้องเพลงสร้างความสนุกสนานบนเวทีแล้วก็มีเล่นเกมกันด้วยนะคะ มามุมนี้ยกสตูดิโอฝนฟ้าอากาศมาให้ดูกันถึงที่ คุณปุ้มเปรมสุดาโชว์เทคนิค green screen ให้ชมค่ะ และคนเข้าไปอยู่ในฉากที่สร้างด้วยคอมพิวเตอร์กราฟิกที่สวยงาม น้องผู้ชายคนนี้อยากจะทดลองดูบ้างนะคะ แต่ปรากฏว่าสวมเสื้อกางเกงที่มีสีเขียวมาเข้าฉากแบบนี้ ซ้อนกับฉากไม่ได้นะจ๊ะมองไม่เห็นตัวทำยังไงดีคะ น้องก็อยากเล่นนะคะ ยอมลงทุนถอดเสื้อออกเลยค่ะ ส่วนน้องผู้หญิงคนนี้มาโชว์ลีลาการอ่านข่าวฝนฟ้าอากาศ ลีลาของน้องกับเจ้าของต้นตำรับฝนฟ้าอากาศจะเป็นแบบไหนไปชมกันเลยค่ะ
Okay. Yeah.
ติดตามลีลาสนุกๆของคุณปุ้มเปรมสุดาในฝนฟ้าอากาศทางช่องเจ็ดสีเท่านั้นนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในสเก็ตข่าวเช่นเคยค่ะวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
จบข่าวแล้วติดตามละครเรื่องคีตาโลกากันต่อนะคะ
ส่วนพุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ สังวเรวิวรานิจะพึงระวังตนมิให้เสื่อมเสีย
และปิดท้ายข่าวในวันนี้จะพาไปที่สถาบันวิจัยสัตว์ป่าของประเทศสิงคโปร์ค่ะ ที่นั่นเขาจัดงานปาร์ตี้ฉลองวันเกิดครบรอบ สอง ปีให้กับแพนด้า ทั้งเพศผู้และก็เพศเมีย สอง ตัว ที่ถูกส่งมาที่สิงคโปร์เมื่อวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งงานนี้นะคะมีผู้เข้าร่วมอวยพรวันเกิดกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คนค่ะ
ลากันไปพร้อมภาพนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ความสุขความเจริญอันแท้จริงนั้น หมายถึงความสุขความเจริญที่บุคคลแสวงหามาได้ด้วยความเป็นธรรม ทั้งในเจตนาและการกระทำ ไม่ใช่ได้มาด้วยความบังเอิญ หรือด้วยการแก่งแย่งเบียดบังมาจากผู้อื่น พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว